ICONSIAM แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับซีรีส์วายยอดฮิตกระแสแรง กี่หมื่นฟ้า Your Sky Series โดยโทมัส-ก้องนำทีมนักแสดงกี่หมื่นฟ้า เสิร์ฟความประทับใจใน Exclusive Fan Meet ICONSIAM x กี่หมื่นฟ้า จัดเต็มโมเมนต์สุดน่ารักพร้อมชวนแฟนๆ ร่วมฉลองความ Pride ในความเป็นวายไทยต้อนรับ Pride Month ภายใต้แคมเปญ ICONSIAM Pride Out Louder 2025
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ICONSIAM Pride Out Louder 2025 นะคะ ร่วมกับกี่หมื่นฟ้านะคะ The Series บริษัท Mandee Work นะคะ ก็ตอนนี้เราร่วมกันนะคะ เพื่อจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองความหลากหลายนะคะ กับภายใต้โครงการPride Out Louder นะคะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยของซีรีส์กี่หมื่นฟ้านะคะ ที่ได้ร่วมกันจัดทำเป็น photocard นะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมสุด Exclusive นะคะ เพื่อเฉลิมฉลองกับกิจกรรมPride Out Louder ครั้งนี้นะคะ โดยที่ร่วมกับแฟนคลับนะคะ จัดแฟนมีตขึ้นค่ะ
ครับก็เป็นรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรามากๆเลยครับที่จะได้มาแบบได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็แบบได้มาเล่นกิจกรรมพี่ๆแฟนๆครับผมก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ดีในวัน Pride Month ด้วยครับที่เราจะได้เฉลิมฉลองความเป็นตัวเองในแบบของตัวเราด้วยครับ
ครับผมก็พวกเราก็ขอเป็นอีกเสียงหนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ยก็แบบ มีการแสดงถึงแบบความที่แบบกล้าเป็นตัวเองฝากถึงพี่ๆทุกคนนะครับว่าแบบว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองได้เลยครับ เพราะว่าแบบมันไม่มีความแบบไม่มีผิดนะครับก็ทุกคนก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะครับ